One News ตรงไปตรงมา
เป็นเรื่อง
เยี่ยมจริงๆครับ
ควายภาษาอีสานบ้านเฮาแปลว่าควาย ควายเลี้ยงง่ายเล็มหญ้าโตได้ที่นำไปขายส่วนหนังควายคนอีสานนำมาทำเมนูเด็ดสระตีหนังเค็มจีที่ถือว่าอร่อยดีแซ่บอีหลีกันทั้งภาคอีสานเป็นการถนอมอาหารแต่โบราณมาเก็บหนังควายไว้ได้กินหลายเดือน เพราะคนอีสานชอบหนังควายจีจึงมีธุรกิจผลิตหนังเค็มจีขายดิบขายดีเทน้ำเทท่า พงศักดิ์เพียสาชาวโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครยึดอาชีพหนังควายจีมา ยี่สิบ ปีรายได้ดีเลี้ยงดูครอบครัวลูกเมียได้สบายสบาย วิธีการทำเริ่มจากซื้อหนังควายจากโรงฆ่าสัตว์ล้างหนังจนสะอาดนำมาแผ่กลางออกใช้มีดคมกริบเฉือนเป็นริ้วขนาดนิ้วชี้แล้ววัดขนาดหั่นให้เหลือยาวประมาณหนึ่งศอก เมื่อแล่หนังเสร็จจัดการนำไปหมักด้วยเกลือผงชูรสรำข้าวเพื่อดับกลิ่นแล้วใส่ตู้เย็นแช่ไว้สองคืนจนได้ที่จากนั้นนำหนังควายไปตากแดดหนึ่งวันบนราวเป็นแถวยาวเหยียดคอยหันกลับด้านไปมาเพื่อให้แห้งทั่วถึง จากนั้นจัดเก็บให้เป็นระเบียบเพื่อรอนำไปจำหน่ายขายให้ลูกค้าทำเป็นเล่นหนังควายจีขายดิบขายดีเส้นละยี่สิบบาทเฉลี่ยขายได้วันละ สองพัน บาท
คือจะเป็นตามฤดูกาลนะครับ ถ้าหากว่าฤดูหนาวก็จะมียอดขายที่สูงกว่าฤดูทั่วๆไปครับ เพราะว่าอากาศเย็น และจะมียอดขายเพิ่มขึ้น วันหนึ่งนี้ก็ สองพัน บาทนี่อย่างต่ำครับ สองพัน บาทอย่างต่ำ
ส่วนวิธีการจี่หนังควายทำง่ายสบายแห่แค่ก่อกองไฟให้ลุกโชนจากนั้นโยนหนังควายใส่ให้พระเพลิงโหมโลมเลียจนไม่ดำเป็นตอตะโกพอเห็นว่าสุกดีก็นำมาวางบนเขียงแล้วบรรเลงเพลงทุบพวงไม้หรือสากทุบทุบทุบจนเขม่าดำไหม้หลุดร่วงออกเป็นอันเสร็จพิธี แล้วล้อมวงกินหนังควายจีจิ้มน้ำพริกเพิ่มรสชาติกินกับข้าวเหนียวร้อนๆแซ่บอย่าบอกใครหนังควายเหนียวเหนียวต้องเคี้ยวนานหน่อยแต่การันตีอร่อยดีแน่นอน
สุดยอดของดีของอีสาน หนังควายแซ่บอีหลีเด้อ
เจ้าพระยาท่าพระจันทร์รายงาน
One News ตรงไปตรงมา